ก่อนออกกำลังกายเพื่อฟิตหุ่นมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เราไม่ควรทำนะครับ คืออย่างที่บอกครับว่าตอนนี้หลาย ๆ คนคงรู้แล้วล่ะว่าก่อนออกกำลังกายเราจำเป็นที่จะต้องมีการทานมื้อสำคัญนั่นก็คือจะเป็นมื้อก่อนออกกำลังกายนั่นเองนะครับ และการที่เราจะทานมื้อก่อนออกกำลังกายให้ดีและมีประสิทธิภาพเนี่ยนั่นก็คือการที่เราต้องกิน แล้วก็รอให้เขาย่อยก่อน เพื่อที่เขาจะได้แปรเปลี่ยนไปเป็นพลังงานในการออกกำลังกายที่ดีให้กับเรา เราจะได้ออกกำลังกายในเชิงของทั้ง weight ทั้ง cardio อย่างเงี้ยครับได้อย่างต่อเนื่องโดยที่แรงไม่ตกเลย แต่คราวนี้ครับมันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยที่ผมเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับผมก็เพิ่งรู้จากโค้ชผมนะ นั่นก็คือว่าพอเราทานมื้อสำคัญอันนี้แล้วอะครับเราจำเป็นที่จะต้องนั่งเฉยๆเลยนะ เพื่อที่จะทำให้อาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยครับให้มันย่อยเร็วที่สุดเพื่อที่อ่ะมันจะใช้เวลาสักประมาณ 1 ชั่วโมงอะครับในการย่อยแล้วเราก็จะสามารถไปออกกำลังกายได้ แต่ด้วยณเวลานั้นนะครับคือผมมีความรู้สึกว่าเอ้ยผมอยากให้มันย่อยเร็วๆแล้วผมก็มีความเข้าใจผิดแบบเก่าๆอะครับว่าถ้าเราอยากให้อาหารย่อยเร็วเราก็ไปเดินย่อยเถอะ <laughs> แล้วคราวนี้พอผมทานอาหารเสร็จปั๊บผมก็เดินขึ้นลู่เลยอย่างเงี้ยครับไปเดิน และซึ่งผมก็เห็นว่าหลายๆ คนก็พลาดเหมือนผมนะ ก็แบบไปเดินเพราะหวังจะให้อาหารย่อยเร็วๆ ตอนนั้นโค้ชผมเดินมาข้างๆลู่เลยครับแล้วก็ถามผมว่า Ninja ทำอะไร <laughs> แล้วคราวนี้ผมก็บอกว่าผมมาเดินย่อยอยู่ครับผมจะได้แบบให้อาหารย่อยเร็วๆผมจะได้รีบเล่นเวทแล้วรีบทำอะไรรีบเสร็จอย่างเงี้ยครับโค้ชผมก็พูดขึ้นมาเลยว่าไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้อาหารย่อยเร็วๆเนี่ยการเดินเนี่ยมันทำให้อาหารย่อยช้าลงนะ แล้วแบบนี้มันก็แย่สินู่นนั่นนี่โอ้โหตำหนิผมมาเยอะมากเลยครับทำให้ผมเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยการที่เราเดินเนี่ยมันไม่ได้ทำให้อาหารย่อยเร็วเลยนะ และการที่เราเคยรู้มาก่อนว่าเรากินปั๊บเราไปเดินย่อย อันนี้มันเป็นความเข้าใจที่ผิดอย่างเงี้ยครับถ้าเราอยากให้อาหารย่อยเร็วๆก็คือ พอเราทานเสร็จปั๊บเราต้องนั่งเฉยๆเลยอะครับหรือสำหรับบางคนก็อาจจะแบบอ่ะฟุบงีบไปสักแป๊บหนึ่งเลยอย่างเงี้ยก็ได้ เพื่อที่พออาหารย่อยเสร็จปั๊บเราก็จะสามารถใช้พลังงานจากอาหารที่เรากินไปให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการออกกำลังกายได้ดี และนี่แหละครับพอผมไป search หาความรู้เพิ่มเติมผมก็อ้อย้ายบ้านจากบางซื่อไปบางอ้อแล้วนะครับว่าเออมันจริงแฮะเออทำผิดมาอยู่ตั้งนานอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้ผมไม่ค่อยเห็นประสิทธิภาพในเรื่องของการออกกำลังกายสักทีพอรู้สิ่งนี้ปั๊บผลลัพธ์ของผมก็เกิดขึ้นแบบง่ายๆสบายๆเลยก็เลยอยากมาทำคลิปบอกเพื่อนๆเอาไว้สำหรับหลายๆคนที่อาจจะยังเข้าใจผิดอยู่ ลองเอาไปปรับใหม่ กินมื้อก่อนออกกำลังกายรอให้เขาย่อย และเอาไปใช้พลังงานแน่นอนนะครับ มื้อหลังออกกำลังกายก็ควรจะกินด้วย เพื่อประสิทธิภาพที่ดีของการฟิตหุ่นของเรา ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ